พออยู่พอกินกับที่ดินบสกวันนี้เนี่ยก็พาคุณผู้ชมมาสัมผัสการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แปลงสาธิตแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ ถนนมีนบุรีค่ะกรุงเทพมหานครนะคะ นอกจากวันนี้เนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมพาชมแปลงสาธิตแห่งนี้แล้วนะคะ เรายังหยิบพืชผักสวนครัวจากแปลงสาธิตเนี่ยค่ะ มาทำเป็นเมนูสุขภาพเป็นเมนูง่าย ๆนะคะ เรียกว่าปลูกเองทำทานเอง เป็นตัวอย่างการใช้ชีวิตแบบพออยู่พอกินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณก๊อตครับ
สวัสดีค่ะ เจ้าของแปลงสาธิตตัวจริงนะคะ คุณบรรยงวิเศษมงคลชัยค่ะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดค่ะ วันนี้จะพาก็ชมแปลงสาธิตของบสกหรือเปล่าคะ
ครับแปลงนี้อยู่ที่มีนบุรีก็จะเป็นแปลงสาธิตเรื่องของพออยู่พอกินกับที่ดินบสก
ค่ะ อ
ครับก็จะพาคุณก๊อตเที่ยวชม
ืม ค่ะ
ครับวันนี้จะมีสาธิตเอาพืชผลในแปลงสาธิตนี้เข้าลองทำดูครับ
ค่ะ อ๋อ วันนี้เป็นเมนูอะไรคะคุณบรรยง
วันนี้จะเป็นกะเพราไก่กรอบ
งั้นเดี๋ยวก่อนจะไปถึงกะเพราไก่กรอบเนี่ยอยากให้คุณบรรยงเล่าถึงที่มาที่ไปของโครงการพออยู่พอกินอันนี้ด้วยค่ะ
ครับเรื่องของการเกษตรนี่กับสังคมไทย อยู่คู่กันมานานนะครับอย่างโบราณก็บอกว่าในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
ค่ะ ในนามีข้าวค่ะ
ครับแล้วอนาคตก็การเกษตรก็คงจะมีความสำคัญกับประเทศเรา
อืม ค่ะ
แล้วก็คิดว่าคนในสังคมนี่น่าจะมีชีวิตที่ดีๆก็เลยืนำบสกก็นำทฤษฎีของในหลวง
อ ม ค่ะ
เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อค่ะ
มาประยุกต์ใช้นะครับโดยแบ่งที่ดินออกเป็น4ส่วน
ค่ะ สี่ส่วนด้วยกัน
ที่ อยู่อาศัยสัก10ส่วน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นแปลงสวนครัว
สวนครัว
แล้วก็ที่นาข้าวนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
พวกบ่อปลาด้วยครับ
บ่อปลาด้วย อันนี้ใช่ไหมคะ
ครับนี่กะเพรามี2ชนิดนะครับมีกะเพราแดงนี่กะเพราเขียวธรรมดาครับ
ค่ะ กะเพราแดงกับกะเพราเขียว
ครับ
ค่ะ อันนี้เนี่ยมีสรรพคุณยังไงคะ
กะเพราก็เหมือนพืชผักทั่วไปแต่มีนอกจากเป็นผักอาหารแล้วยังมีสรรพคุณทางยาเรื่องการย่อยอาหาร
ค่ะ อืม ย่อยอาหาร
ช่วยย่อยไขมัน
ค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูกะเพราไก่กรอบฝีมือคุณบรรยงกันดีกว่าค่ะ
ครับเจอเลยครับ
ค่ะ เริ่มจากอะไรคะขั้นตอนไหนคะ
ก็ไก่ต้องเลือกเอาที่ไม่ค่อยมีมัน
อ๋อไม่มีมันนะคะ
เนื้อสันหรือหน้าอกก็ได้ครับ
ค่ะ ก็จะนิ่มๆหน่อยใช่เปล่าคะ
ครับหมักกับซีอิ๊วขาว กับพริกไทย
อ๋อ ค่ะ
สักชั่วโมงหนึ่งเพื่อให้มันเข้าเนื้อรสชาติจะดี
ชั่วโมงหนึ่ง ค่ะ อะหมักเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้น
ครับ ก็ชุบกับแป้งทอดกรอบ
อ๋อนี่ใช่ไหมคะ
ครับแต่ก็คงชุบนิดหน่อยพอนะครับ
อาค่ะ ค่ะก็ช่วยค่ะ
แล้วก็ก่อนไปทอดนี่ก็คลุกกับ แป้งอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับเพื่อให้เวลาทอดเนี่ยมันจะกรอบ ตั้งน้ำมันให้ร้อนหน่อยนะก็เอากระเทียมใส่ไปก็จะมีพริก
พริก
นะครับแล้วก็พวกน้ำมันหอยน้ำปลาอะไรใส่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับเราใส่น้ำมันหอยนิดหน่อยนะครับไม่ต้องใส่เยอะ
น้ำมันหอยนิดหน่อย ได้แล้ว
ได้เครื่องเรียบร้อยแล้วครับก็เอาไก่ที่เราทอดไว้
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ลงไปคลุกได้เลย
อาค่ะ
คลุกให้เข้ากันนะครับ
ค่ะ
ใบกะเพรานะครับ
อาที่เด็ดจากแปลงสาธิตเราเนี่ยนะคะ
นะฮะอันนี้ทำให้กลิ่นหอมมาก แล้วก็โรยหน้าด้วยกะเพราที่เราทอดไว้
อ๋อ อ๋อค่ะ
อันนี้กะเพราที่ทอดไว้
ก็จะเพิ่มความกรอบค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูจากคุณบรรยงนะคะกะเพราไก่กรอบสูตรบสก
<laughs>
พืชผักสวนครัวทำง่ายๆและแถมยังมีประโยชน์อีกด้วยนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยทางก็ยังมีหนังสือของการแพทย์แผนไทยกับการดูแลสุขภาพนะคะมอบให้กับคุณผู้ชมของเราแต่ว่าถ้ามอบง่ายๆก็จะง่ายไปคุณบรรยงตั้งคำถามหน่อยดีไหมคะ
ภารกิจเราเมนูวันนี้ใช่ไหม
ดีเลยค่ะ
ก็วันนี้เราทำเมนูกะเพราไก่แต่เป็นกะเพราไก่อะไร
กะเพราไก่ ตอบเข้ามานะคะ5ท่านแรกนะคะรับหนังสือการแพทย์แผนไทยกับการดูแลสุขภาพนะคะ ที่ saturdaytalk@hotmail.com หรือว่า SMS ก็ได้นะคะ 4221980 ค่ะคุณบรรยงคะถ้าทางคุณผู้ชมสนใจเกี่ยวกับเรื่องของโครงการพออยู่พอกินกับที่ดินบสกเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรและจะติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
โปรโมชั่นพิเศษของเราวันนี้คือลด 5% นะครับจากราคาพิเศษ
ค่ะ ลด 5% ค่ะ
ลดอีก 5% แล้วก็ค่าโอนเราออกให้หมดครับ
ออกให้หมดคือฟรี
ครับแล้วก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ความรู้ในการทำได้อีก
ค่ะ แล้วจะติดต่อยังไงคะหรือไปดูชม
สามารถเปิดได้ที่เว็บไซต์บสก.นะครับ
ค่ะ
www.bam.co.th .co.th หรือเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ
www.bam.co.th ค่ะ ค่ะ
02 630 0700 ครับ
ค่ะ
หรือที่สำนักงานของบสก.ได้ทุกแห่งทั่วประเทศไทย
ตอนนี้มีแปลงสาธิตทั่วประเทศแล้วใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้สมบูรณ์ออกมาทำให้พร้อมให้ท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมครับ
อ๋อดี
ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรไปดูได้
เราไม่ได้เจตนาว่าจะขายอย่างเดียวเราเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเกษตร
ค่ะ ทฤษฎีใหม่นี้
ทฤษฎีใหม่ด้วยครับ
ค่ะเป็นไงคะคุณผู้ชมคะเป็นเจ้าของที่ดินทำกินง่ายๆนะคะที่บสก.วันนี้เนี่ยนะคะความฝันของคุณผู้ชมสามารถเป็นจริงได้แล้วค่ะติดต่อไปตามที่เบอร์ที่คุณบรรยงบอกนะคะ 02 630 0700 หรือเว็บไซต์ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะค่ะพบกันใหม่ค่ะอาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ